ครับ kafaak น้อยย่อยข่าวมาแล้วนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้ตั้งชื่อตอนว่าภาคพิเศษ iPhone สี่ เอส นะฮะ kafaak น้อยจะมารีวิวครับ iPhone สี่ เอส ให้ดูกันเป็นแบบวิดีโอเลยครับ โอเคฮะ นี่คือ iPhone สี่ เอส นะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจาก iPhone สี่ ทั่วไปเลยนะครับ ดูจากหน้าตาเนี่ย ถ้าเกิดไม่พูดอะไรเลยเนี่ย จะรู้ไหมฮะว่านี่คือ iPhone สี่ เอส นะครับ นี่ดูนะฮะ ปุ่มเปิมอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนของเดิมหมดเลยนะครับ ที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือเรื่องของเสาอากาศที่ มีการพัฒนาปรับปรุงนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ปกติมันจะไม่มีขีดนะครับ แล้วก็ ตรง นี้นะฮะสวิตช์ที่สำหรับเปิดปิดระบบสั่นเนี่ย นะครับ มัน จะถูกเลื่อน มาหน่อยนึงนะครับ ฉะนั้นคนที่ใช้เคสแบบที่รูตรงเนี้ย แคบๆ มันก็จะมีปัญหาว่าใส่เข้าไปแล้วไม่พอดีนะฮะ ส่วนด้านอื่นเนี่ยไม่มีอะไรที่มีความชัดเจนเลยว่านี่คือ iPhone สี่ เอส นะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็เขียนว่า iPhone เฉยๆเลยนะ ไม่ได้เขียนว่า iPhone สี่ iPhone สี่ เอส แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวลองหยิบกล่องมาให้ดูดีกว่านะฮะ โอเค กล่องก็เท่าที่ดูนะครับ กล่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจาก iPhone สี่ เดิมนะฮะ ยกเว้นว่าตรงนี้มีสกรีนขึ้นมาคำว่า S เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ด้านล่างตรงนี้เนี่ยมีเขียนว่า iCloud นะตัวเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยเป็นของ สิงคโปร์นะครับ ฉะนั้น มันก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปจากของไทยนิดนึง ก็คือในเรื่องของตัว charger นะครับที่มันเป็นหัวแบบนี้ นี่หัวแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าปลั๊กแบบนี้บ้านเราขายเพียบไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว แล้วก็จะมี ยู เอส บี นะครับ สายเคเบิล ยู เอส บี ซึ่งเป็นรุ่นใหม่แล้วที่ตัวสี่เหลี่ยมมันแบนๆเล็กๆนะครับ แล้วก็หูชุดหูฟังนะไอ้ตรงนี้คู่มือเนี่ย มันก็จะมีตัวถอดสำหรับถอดซิมนะครับ แล้วก็เช่นเคยคู่มือแบบ ง่ายๆฮะคู่มือแบบง่ายๆง่ายมากๆเลย ซึ่งครั้งนี้เยอะยาวขึ้นอีกเยอะแยะเลย เมื่อก่อนเนี่ยมีแค่ใบ สั้นๆใบเดียวเดี๋ยวนี้เยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ใช่ประเด็นอีกเช่นเคยนะ โอเคแล้ว ยู ไอ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะ เพราะว่ามันก็คือ iPhone เราดีๆนี่เองเพียงว่าเป็น iPhone เอ่อที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ห้า เนี่ยก็เท่ากับเรามีตัว notification ที่เลื่อนจากด้านบนมาได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นพวก iPhone iPod Touch เนี่ยเราก็จะเห็นตัว Weather นะครับ พยากรณ์อากาศ แล้วก็พวก Stock แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรมาใส่อยู่ใน notification ตรงนี้บ้าง ซึ่งถ้าเราไปที่ setting เนี่ย แล้วเรามาดูที่ในส่วนของ notification นะครับ เราก็จะมีให้เลือกนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ก็จะมีส่วนที่แบบไม่อยู่ใน notification กับส่วนที่อยู่ใน notification นะครับ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้มันโผล่มาบนอะไรบ้างนะ จะอยู่ใน notification center ไหมก็คือตรงนี้นะฮะ จะให้มันโผล่อยู่ตรงนี้ไหม แล้วก็จะโชว์เท่าไหร่นะครับ แล้วเวลาที่มี alert ขึ้นมาจะ alert ออกมาในแบบไหน ไม่ alert alert เป็น banner ที่เมื่อกี้เราเห็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะให้มี badge icon ไหม คือ badge icon ก็คือว่าเวลาที่มันมีตัว notification ขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นตัวเลขว่าเอ้ยมีข้อความกี่ข้อความอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ใน lock screen จะเห็นหรือเปล่านะฮะ ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของนี่ iCloud นะฮะในตัว iOS ห้า เนี่ยก็จะมี iCloud เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง iCloud เนี่ยก็จะให้เราสามารถเก็บข้อมูลนะครับ ไปไว้บนเซิร์ฟเวอร์ Cloud Computing ของ Apple ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Mail เป็น Contact เป็น Calendar นะครับ แจ้งเตือนต่างๆ Bookmark Note blah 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 นะฮะ แล้วก็ตัว Storage ครับ ซึ่ง Apple เนี่ยให้มาห้ากิกะไบต์แบบฟรีๆนะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นถ้าเกิดเราจะซื้อเราจะใช้เพิ่มก็ต้องซื้อกดซื้อไปเนี่ย มันก็จะเปิดระบบซื้อนี่นะครับ แล้วก็คิดไปเลยครับสิบกิกะไบต์ยี่สิบเหรียญนะฮะ ฉะนั้นสิบกิกะไบต์ยี่สิบเหรียญยี่สิบก็สี่สิบ ห้าสิบก็ร้อยหนึ่งพอดี ก็ไม่ได้มีส่วนลดนะครับ คือยิ่งซื้อเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกลงนะ Apple ก็อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่มเข้าไปจากห้าตัวนี้เข้าไป ฉะนั้นสิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับ แล้วก็ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าสิบบวกห้าเป็นห้าสิบห้าไปนะเราไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ออกมาที่ตัว Backup นะฮะ ไปที่ Manage เราก็จะเห็นว่าเรามีการ Backup อะไรบ้างนะครับ คือเราสามารถที่จะเก็บ Backup พวกนี้ไว้บนคลาวด์ได้เลยนะ พอเวลาเราจะ restore ข้อมูลเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเสียบสายให้มันวุ่นวายแล้วนะครับ ก็ดึงมาจากเซิร์ฟเวอร์ที่ Apple ได้เลยนะฮะ นอกจากนี้ก็พวกเอกสาร Keynote หรือพวก Numbers อะไรพวกนี้เนี่ย เราก็สามารถเก็บไว้ที่นั่นได้ แล้วก็ถ้าไม่เอาเราก็ลบทิ้งนะฮะ อย่างนี้เลย ลบไปได้เลยนะครับ อีเมลก็ได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเราไปดูที่ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีการ backup อะไรเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ เช่นตอนนี้ผมเก็บ backup ตัวรูปถ่ายทั้งหมดที่อยู่ใน Camera นะครับ ตัว GarageBand ตัว Testing ตัว Keynote ตัว Numbers อะไรเงี้ยไว้นะ ตรงเนี้ยอันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าคนเป็นคนชอบถ่ายรูปนะครับ แล้วใช้ถ่ายรูปเยอะๆเนี่ยห้ากิกะไบต์หมดเร็วมากนะฮะ นี่อย่างเนี้ยผมใช้ไปนิดเดียวเนี่ยนะครับ ก็โดนเข้าไป สองร้อยแปดสิบสาม เมกะไบต์ละของ ของตัว Camera Roll นะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเวลาที่เรามาเปิดใช้บริการตัวเนี้ย iCloud เนี่ยนะครับเราทำ backup ด้วยเนี่ยก็น่าจะนะฮะสิ่งที่ควรจะทำก็คือ ไปปิด ไม่ เก็บ Camera Roll นะครับมันก็จะประหยัดได้ขึ้นค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าการเก็บ Camera Roll ไว้อย่างมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ รูปมันหายเราก็ยังมีรูปที่สำรองอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของกล้องนะครับซึ่ง แปดล้านพิกเซลนะฮะมี Auto Focus มี Face Detection นะฮะเกิดเราถ่ายที่มันเป็นหน้าคนเนี่ยมันจะเป็น Auto Detect หน้าให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ แน่นอนมี grid มี เอช ดี อาร์ เหมือนเดิมแล้วก็ iOS ห้าเนี่ยมี ความลับความลับซ่อนอยู่นะครับคือมีโหมด Panorama ด้วยนะถ้าเกิดเราเปิดใช้โหมด Panorama แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถ ถ่ายภาพ Panorama ได้นะครับแบบนี้เลยนี่นะฮะพอเรากดถ่ายปุ๊บเนี่ย เราก็แค่เลื่อนกล้องนะมันก็จะถ่ายภาพแบบพาโนรามาไปเรื่อยๆได้นะครับ ยังผมว่า Apple ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันออกมาดูดีมันก็เลยทำให้โหมดเนี่ยยังไม่ถูกเอาไปใช้เป็นโหมดจริงนะครับก็ยังเป็นโหมดเหมือนกับเอาไว้ลองเล่นเหมือนกับ multitasking gesture อยู่ นะฮะคุณภาพของกล้องนะครับก็อย่างที่เห็นนี่นะครับแปดล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ เอฟ สองจุดสี่ เนี่ยถ่ายภาพชัดตื้นเจ๋งมากเจ๋งโพดเลยฉะนั้นใครที่ชอบถ่ายพวกประเภท เรียกอะไรนะ portrait นะครับก็น่าจะ ออกมาได้ดูดีมากทีเดียวนะฮะเซนเซอร์ของกล้องเนี่ยก็ยังใหญ่กว่าชาวบ้านเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นถ่ายในภาพที่แสงน้อยเนี่ยภาพออกมาก็จะดูสดใสกว่านะสีสีสันนี่ต้องบอกเลยว่าไม่เพี้ยนมากนะครับวิดีโอเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะครับ แปดพันแปดสิบ พี นะฮะที่สามสิบเฟรมต่อวินาที แล้วก็ระหว่างถ่ายวิดีโอเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราเปลี่ยนไปตามจุดต่างๆเนี่ยมันจะมีมุมมืดมุมสว่างใช่ไหมครับตัวกล้องเนี่ยถึงแม้เราจะบอกว่าเอ้ยเราสามารถแตะเพื่อ tap to focus แล้วก็ปรับแสงสีได้เนี่ย เวลาที่เราหันไปหันมานะครับกล้องมันก็จะมีการปรับแสงปรับสีของมันเองด้วยอัตโนมัติอีกเหมือนกันนะซึ่งก็ทำให้ บางทีมันผิดเพี้ยนไปเยอะเหมือนกันนะบางทีเราอยากได้สว่างสว่างหน่อยมันมืดขึ้นมาซะเฉยๆเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากพอสมควรนะ อีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตอนเล่นเกมนะครับตอนเล่นเกมนี่ก็เจ๋งเป้งมาก คือผมลองเทียบ เล่นบน iPod Touch โฟร์ Gen นะครับกับเกมอย่างเงี้ยที่ใช้กราฟิกหนักๆเลยอย่าง Infinity Blade นะครับโอ้โหอยากจะบอกว่ากว่าจะเปิดเกมขึ้นในนาทีบน iPod Touch โฟร์ Gen นี่โคตรนานแหละนะฮะแต่ว่า iPhone สี่ นี่แป๊บเดียวนี่กด play เล่นได้ละ นะครับ อ๋อไม่มีกระตุกนะฮะขอโทษคือกราฟิกนี่อย่างเนียนมาก นี่เลยนะครับ แล้วก็ มันไม่มี anti aliasing นะครับ เพราะว่าหน้าจอเล็กขนาดนี้เนี่ยพอมันโดนบีบภาพเล็กลงมานะฮะความละเอียดสูงขนาด Retina Display เนี่ยพอโดนบีบภาพเล็กลงมาเนี่ยทำให้ไอ้รอยหยักทั้งหลายแหล่เนี่ยมองแทบไม่เห็นนะครับ จะเห็นก็ ยากเขาก็เลยไม่ได้ทำ anti aliasing แต่ว่าเน้นไปที่เรื่องของการ ทำแสงสีแทนนะครับ ฉะนั้นเกราะเนี่ยมันจะแบบโอ้โหดูเป็นเงางามแบบไอ้นี่มากเลยอะแสงเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ดูดูกล้ามเนื้อของไอ้ตัวศัตรูได้นะฮะ สุดยอดอะคืออยากจะบอกว่าเจ๋งเป้งมากนะครับ แล้วก็การเล่นก็เท่าที่ดูเนี่ยคือขนาดกราฟิกแรงขนาดนี้แล้วก็ ลื่นไหลไม่มีกระตุกนะครับ นี่เล่นได้แบบสบายๆนะฮะ แล้วก็ฉากเปลี่ยนนะครับ ฉากเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงเปลี่ยนเนี่ย มีการคำนวณแสงได้อย่างแบบเจ๋งมาก โอ้โดนเขาทิปเต็มโอ้โอ้โดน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 โอ้โอ้โอ้โดนเป็นชุดเลยว้าวว้าว นะครับพลาดพลาด มัวแต่มองดูมัวแต่คุยไปนิดนึงฮะ โอ้โหนี่ ช็อตนี้หลบยากนิดนึงนะครับ รักษาชีวิตตัวเองก่อนนี่นะครับนี่ ตายนะฮะ สังเกตได้นะครับแสงสีนี่อะไรก็มาเนี่ยแล้วก็สามารถปาดเปิดอะไรนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แสงนี่โอ้โหเจ๋งนะคำนวณสีคำนวณแสงแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย Unreal Engine ก็ยังมีแสงสีแบบเวอร์ๆนิดนึงอยู่นะครับยังมีผิดเพี้ยนบ้าง ปิดท้ายแล้วก็จะถามว่าเรา เหมาะไหมที่จะซื้อตัวนี้นะครับก็คงต้องฟันธงไปเหมือนที่ผมเขียนในบล็อกแหละว่าถ้าใครมี iPhone สี่ เอส อยู่แล้วนะครับรอไปเถอะรอ iPhone ห้า ปีหน้าก็มาแล้วนะฮะ แล้วก็จะได้ตัว Major Upgrade ผมคิดว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับส่วนใครที่ยังไม่มี iPhone สี่ เลยนะครับหรือมีแค่ iPhone สาม จี สาม จี เอส หรือแม้แต่ iPhone รุ่นแรกนะฮะหรือไม่เคยมี iPhone มาก่อนเลยเนี่ยตัวนี้ก็โอเคนะครับเพราะถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างสมบูรณ์สำหรับตัว Generation สี่ นะของ iPhone นะครับก็ซื้อหามาได้เดี๋ยวรอเมืองไทยก็น่าจะปลายปลายปีคงเอามาแล้วมั้งครับข่าวลือก็มาว่าธันวาคมจะเอาเข้ามานะก็ไม่ต้องรีบไปซื้อไปหาอะไรกันมากมายเท่าไหร่ นะครับแบตเตอรี่นี่มีข่าวว่ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับมาจาก i เอ่อ iOS ห้า นะฮะก็ตอนที่ผมลองใช้ดูเนี่ยตั้งแต่ iOS ห้าก่อนจะแก้ไขเนี่ยจนถึงปัจจุบันก็ว่ายังไม่มีปัญหากับแบตเตอรี่นะครับก็เป็นคงเป็นเฉพาะบางคนบางเครื่องเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ แล้วนั่นก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นของภาคพิเศษวันนี้นะครับ ก็ถือว่ารีวิวกันคร่าวๆ เวลาประมาณ สิบ นาทีเศษก็พอนะฮะ ส่วนใครที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไม่มีปัญหาถ้าคุณเล่น Twitter ก็ทักผมได้ ผมเล่นอยู่ที่ twitter dot com slash kafaak ครับ แล้วก็ใครที่ใช้ Facebook ก็ทักกันได้เหมือนกันเช่นกันกดไลค์กันก่อนนะฮะ ที่ facebook dot com slash kafaakblog แล้วก็ไปคุยกันตรงนั้นก็ได้นะครับ คนใช้ Google Plus นะฮะ g plus dot am slash kafaak เพิ่มกลุ่มแวดวงไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปอ่านบล็อกของผมที่ kafaak dot wordpress dot com นะฮะ ล่าสุดเพิ่งจะโพสต์ไปเป็นการเก็บตกนะฮะ งาน Galaxy Note World Tour นะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าน้องตรงนะที่อุตส่าห์เผยส่งรูปมาให้ดูนะฮะ แล้วก็ขอบคุณ Samsung เหมือนกันที่ให้เนื้อหาข้อมูลเกี่ยวกับงาน Galaxy World Tour มาให้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่องานวิเคราะห์นะฮะ บทวิเคราะห์ ปรากฏการณ์ต่างๆบน Social Networking ด้วยแง่มุมจิตวิทยาตอนที่ สิบเจ็ด ของผมครับ แต่สำหรับคืนนี้ขอตัวจะรีหนีไปนอนก่อนนะฮะ หลับฝันดีทุกท่านสวัสดีครับ